สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง build starter ที่ผมจะเล่นในลีก 3.27 นั่นเอง ซึ่ง build ที่ผมจะเล่นก็คือ Physical Dot Exsanguinate Weave Corrupting Fever นะครับ Class Elementalist จุดเด่นของคลาสนี้นะครับก็คือ Golem นะครับ Golem เราจะมีได้ทั้งหมด 4 ตัว ซึ่ง Golem แรกที่เราจะใช้ก็จะเป็น Chaos Golem ที่จะเพิ่ม Physical Damage over Time ให้เรา แล้วก็ได้ Chaos Resistance ด้วย อันต่อมาก็จะเป็น Stone Golem นะที่จะเพิ่ม Life Regen ให้เราเพราะว่าสกิลเราใช้เลือดแทน mana อยู่แล้ว รวมถึงจะเพิ่ม Defense ให้เราด้วย ซึ่งก็จะทำให้เราได้พวก Armor แล้วก็ Energy Shield เยอะขึ้นนะครับ อันต่อมาก็จะเป็น Flame Golem ที่จะเพิ่ม Damage ให้เราเพียวๆเลย แล้วก็เพิ่ม Increase Area of Effect ก็คือความกว้างของสกิลนะ อันที่ 4 ก็จะเป็น Lightning Golem ซึ่งจะเพิ่ม Cast Speed ให้เรานั่นเอง อย่างต่อมานะครับเราก็มาดูที่ node อันอื่นนะครับ ก็จะเป็น node นี้นะครับที่สามารถทำให้มอนติดช็อคได้ ซึ่งพอมอนติดช็อคก็จะโดน damage แรงขึ้น อันต่อมาก็จะเป็น shield ทำให้มอนติด chill แล้วก็มอนจะตีเราช้าลงแล้วก็เบาลงนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น Primal Aegis ซึ่งจะเป็น barrier ที่สามารถกัน damage เสริมให้เราได้นะครับ รวมถึงเราจะไม่โดน damage สะท้อนธาตุด้วยนั่นเอง อย่างต่อมาเรามาดูในส่วนของ Leveling นะครับ ซึ่งสกิล Leveling ตั้งแต่ Level 1 เราจะใช้เป็น Rolling Magma คู่กับ Holy Flame Totem ไปจนถึงช่วงประมาณเวล30 นะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ quest ของ Library เสร็จ เราจะสามารถซื้อ gem ที่เราต้องการได้แล้ว แล้วเราก็จะซื้อเป็น Firestorm นะครับ แล้วก็ Armageddon Brand ซึ่งเราก็จะใช้2สกิลเนี้ยไปจนถึง End Game เลยนะครับ จนถึงช่วงประมาณเวล 65 นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็น build ของเราละ ซึ่งสกิลที่เราจะใช้ก็จะเป็น Exsanguinate Weave Corrupting Fever แล้วก็มาดูในส่วนของอาวุธนะครับ เราจะใช้เป็น wand ที่มี mod Physical Spell Skill Gem นะครับ แล้วก็ Physical Damage over Time อันนี้จะเป็น 2 mod หลักที่เราต้องมีนะครับ ทั้งในโล่แล้วก็ในคาถาเราเลย ส่วน mod ที่หนึ่งก็จะเป็นพวก Spell Damage อะไรพวกนี้แหละ อย่างต่อมานะจะเป็นของป้องกันของเราก็จะมีหมวก ชุด ถุงมือ รองเท้านะครับ เราจะใช้เป็น base Energy Shield คู่กับ Armor นั่นเองทุกชิ้นเลย ส่วนแหวนก็แล้วแต่นะว่าเราขาดกันธาตุอะไร แล้วก็เข็มขัดก็จะเพิ่ม Strength เป็นหลักนะ เพราะว่าเราจะขาด Strength ก็จะใช้เป็น Heavy Belt สร้อยก็จะเป็น Onyx นะ เพราะว่าจะได้ All Stat ทีนี้ build เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด2 setup นะครับ ซึ่ง setup แรกก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือ Self Cast Self Cast ก็คือการร่ายเอง ส่วนอีก setup หนึ่งก็จะเป็นใช้ wand Poet Pen นะครับ ซึ่ง wand Poet Pen จะเป็น wand unique เอาไว้ใช้เคลียร์ content Legion อย่างเดียว เพราะว่าตอนเราฟาร์ม content Legion เราต้องการ skill ที่มันสามารถเคลียร์ได้ไวนะ เพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนมอนเหมือนเราเคลียร์ bleed เราต้องการ skill ที่มันเคลียร์ไว ซึ่งเราจะใช้ Poet Pen แล้วก็ใช้ skill Kinetic Blast นะในการเคลียร์ ส่วน Exsanguinate กับ Leap นะครับเราจะใส่ไว้ในคาถาของอันนี้เลย Poet Pen ซึ่งมันก็จะทำการไล่ให้อัตโนมัตินะทั้ง2 skill ทั้ง Exsanguinate ทั้ง Leap เลย ซึ่งก็จะเป็น setup ที่เอาไว้สำหรับคนที่อยากฟาร์ม Legion ถ้าใครไม่ได้ฟาร์ม Legion ก็ไม่ต้องทำ setup นี้นะครับ ก็ไปใช้ setup ปกติได้เลย เป็นแบบไล่เอง ซึ่งพอเราเริ่มมี currency นะครับ เราจะซื้อมีด Cold Iron Point มา ซึ่งมันจะบวกเป็น3 level physical spell นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ setup เนี้ยไปยาวๆจนถึง tier 17 เลย ซึ่งเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะมี currency มากพอที่จะเปลี่ยนไปเป็น build ที่เราอยากเล่นได้นั่นเอง ซึ่งมันก็มีหลาย build นะสำหรับคลาสนี้ แต่ผมว่าจะย้ายไปเล่นเป็น Wonder อีกทีหนึ่ง เหตุผลที่ผมไม่เล่น Wonder ตอนแรกเพราะยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเอามาเล่นตั้งแต่แรก เพราะงั้นก็เลยเลือก build ที่ชัวร์ที่สุดก็จะเป็น build นี้นะครับสำหรับผม ข้อดีก็คือมันค่อนข้างถึกมากๆนะครับ แล้วก็ damage ก็กลางๆ เคลียร์บอสไม่ได้ช้ามาก แล้วก็เคลียร์ map ก็โอเคนะครับ โดยรวมถือว่าเป็น build ที่ดี build หนึ่งสำหรับใครที่ชอบ build นี้นะครับก็สามารถเข้าไปตามที่ช่องของ MXI ได้เลย รวมถึงวิธีเล่นเขาก็จะมีอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ในช่องนั้น โดยผมจะทิ้งลิงก์ Path of Building ไว้ใต้คลิปนี้เลย สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ